สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Sekiro Shadows Die Twice นะฮะทีแรกว่าจะไม่เล่นแล้วนะ หมายถึงว่าจะไม่ cast อะเพราะว่าเป็นง่วงๆไงไม่รู้ เออ part ที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะ ลืม เออ เราเพิ่งจัดการโอโจ้ไปใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไปทางนี้ใช่ปะทางนี้เรามาถึง โอเค บันไดประตูเสือ เออ นั่นน่ะ เนี่ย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  คนเนี้ย mini boss ตัวเนี้ย ยังไม่ได้จัดการ เดี๋ยวนี้เราจะไปจัดการกัน อาจจะพูดเบาหรือว่าพูดอาจจะดูแบบน้ำเสียงอาจจะดู <coughs> ง่วงนิดนึงนะ เออ อืม แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีเกมที่แบบว่าทำให้เราตื่นตัวได้ตลอดเวลา ใช่ไหมลูกพี่ รอให้ผมฟันก่อนเหรอครับ เอ้ย <laughs> โอ้ ไม่ได้จับนาน ไม่ได้ อ้าว อ้าว ยังไงสิ นอนไปนะ โอเค นอน แต่ก่อนอื่นเราต้องวางแผนก่อนใช่ไหม เพราะว่าเขาอยู่กันเยอะเลย เรามีอันเนี้ย เรามีเนี้ย ใช้ยังไงนะลืม <laughs> กดโอเค เอ่อ จำได้ไหมมันจะมีตัวที่มัน มันจะตีกะละมังข้าวหมานั่น คือตัวนี้ อยู่ตัวหนึ่ง อ่า อ่า ไม้บัง โอ้โห แล้วมุม แล้วตากล้อง มาส่องได้ อย่าเห็นดิ มีตัวตีชามข้าวหมา ส่วนไอ้นี่ก็เป็นพลปืน อยู่ตรงนี้หนึ่งคน อันนี้หนึ่งคน ส่วนมินิบอสนั้นยืนจังก้ารอเราอยู่ <laughs> มันมีเยอะมากเลยนะ เออ เดี๋ยวเราจะทำแผนเดิมหลบมาตรงนี้ครับ <coughs> เสียงเงียบมาก เสียงในเกมอะเงียบมาก เดี๋ยวเอากระเบื้อง เรามีกระเบื้องหรือเปล่าวะ กระเบื้องเราโอเค ยังเหลือครับ ยังเหลือ เหลือๆเลย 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 โอเค เอานี้มา เฟี้ยง Come on bro ได้เวลานอนหลับฝันดี นี่แน่ เดี๋ยวเราจะ sneak sneaky เข้าไปนะฮะ ไม่เห็นแล้วหรอก คุณไม่เห็นผมหรอกครับ <coughs> อาจจะเสียงแปลกๆนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะคัดจมูก แต่ไม่มีน้ำมูก เฮ้ย ไอคนหนึ่งมันหันหน้ามาทางนี้ครับ ทุกคน เห็นบอ มันหันหน้ามาทางเนี้ย ยังโอ้ มีสามคนนี่หว่า <coughs> อ่า โอเค พอไม่เห็น ไม่เห็นก็เสร็จผมสิครับ แล้วเราจะเอากระเบื้องเคลี้ยง นี่แน่ Come on เดินมา เร็วๆ เร็วกว่านี้ มา เออ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเกมมันมีแบบว่า คือมอนตัวอื่นอะเวลามันเห็นพวกพ้องมันตายใช่ไหม มันจะสงสัยเพราะว่า <laughs> ไอ้นั่นไม่เห็นมั้ง เอาเห็นเหรอ อย่าตีเข้ามา บางอาจ บางอาจ โอ้โห โดนปืน อืม พลปืนใช่ป่ะ อ่า มันมีระยะเวลาในการยิงของมันอยู่นะ แต่ว่าเพราะไอ้ตัวนี้ก็รอตีเราอยู่ ไม่เป็นไรครับ เออ สวยงาม อืม จะทำใครครับ หืม ผมนะมัน souls like player นะรู้เปล่า มา คุณลูกพี่ หนึ่งหนึ่งหน่อยครับ เดินหาใคร หาทำไมผมอยู่ข้างหลังครับ Come on มา เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ เออ เก่งนัก เก่งนักก็มาดิครับ หืม โอ้ย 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 แม่ เขาช่างไวนัก ไวดีนะเนี่ย ฮะ เป็นคนที่ไวมาก อย่าพึ่ง เออ ใจเย็นครับ โอ๊ย อื้อหือ damage แรงมาก Come on เออ เออ อย่า โอ้ เดี๋ยว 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 ไม่ได้ฝึกมาแบบนี้ ผมเป็นนินจาที่ไม่ได้ฝึกมาแบบนี้ จะทำอะไร จะฟันข้างล่างใช่ไหม ฮะ ขอร้อง อุ๊ย อื้อหือ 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 เอาดิ Come on จะทำอะไรครับ ผมดูคุณอยู่นะ โอ้โห เอาดิ เฮ้ย เดี๋ยว ปั๊บ ซึบ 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 อู้ อุ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง เออ รีไปเลย ให้โอกาส ให้โอกาส Come on จะฟันข้างล่างใช่ไหม โอ้ หือ ทีเผลอจริงเว้ย ทีเผลอว่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ อึส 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 อู้ มา ผมอาจจะลืมไปนิดนึง เฮ้ยโจ <laughs> โอ้ย อืม เฮ้ย เราจะกระโดดไม่ใช่หรอ มา เขาให้อภัยครับ เขาให้โอกาส เดี๋ยว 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 ลืม ลืม ไม่ได้เล่นเทลนะ เออ อันนี้ เออ อันนี้เล่น เอ้ย ไฟบัง สวยงาม อืม อย่ามาเล่นกับพี่น้อง ลูกประคำครับ อย่ามาเล่นกับผม ผมไม่ชอบ มีของ ได้เศษเหล็ก อ๋อ นี่ไง เอาเศษเหล็กไปทำอะไรนะ ลืม อันนี้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการเสริมอาวุธแขนกล ที่สามารถใช้งานได้หลายอย่าง ที่สามารถใช้งานได้หลายอย่าง เอาไปทำได้หลายอย่าง เอาไว้อัปเกรดพวกแขนกลเราฮะ อ้าว ลืมแล้ว ไปทางไหนต่อเนี่ย ผมลืมแล้วว่า เออ เห็นว่าเคยเล่นมาก่อน แต่ก็ใช่ว่าจะจำได้ทุกอย่างนะ พอเราเล่นจบใช่ไหม ไปดูของคนอื่นอะ อ้าว บอสตัวนี้เรายังไม่ได้เคยตีนี่หว่าอะไรเงี้ย ป้ายประกาศในโถงวิหาร จงหวนกลับหลัง หากยังคิดหวัง รักษาชีพตน คนตายแล้วไซ ตายซ้ำไม่ได้ หอกดาบไร้ผล เอ่อ มอดมวย มอดมวย เวียนวน เอ่อ คอหายหัวหล่น <laughs> ไม่พ้นมรณา อือหือ โอ้ my god ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กัน นะครับ เราจะไปที่ปราสาทอาชินะ เจอ เทวรูปมาร ต้องสักการะ เอ๊ะ เรา อ๋อ เรามีรูปประคำสอง <coughs> อ่ะ ข้างล่างสินะ มันไปได้แค่ทางเดียว อ๋อ ตัวอะไรอ่ะ แผ่นดินไหวครับผม อืม แผ่นดินไหว ไม่มีอะไรมากครับ แผ่นดินไหว ใครจะทนไหวไปก่อนเลย แผ่นดินไหว ไหวตัวทัน หวั่นไหว สายน้ำหลั่งไหล ไปทางนี้ <coughs> โอ้ย ฉันเราสงสารเสียงตัวเองเหลือเกิน โอ้ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ใช่คนกลัวงูนะครับ แต่ว่าพอเห็นอะไรที่มันแบบเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มันใหญ่แบบขนาดเนี้ย เป็นใครก็ขนลุกครับ เออ เป็นใครเขาก็ขนลุกกันทั้งนั้น แล้วมันซุ่มด้วยนะ มันซุ่มด้วยครับ เออ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ หลบ อย่าให้มันเห็น <laughs> แล้วแม่งโคตร แล้วพออยู่ใกล้แล้วโคตรตัวใหญ่เลยครับ ดูดิ ดูมันดี ไป ไปไหนก็ไป เออ ไปนู่น ไปนู้น ไปฝั่งนู้นดิ อย่ามาตรงนี้ โอ้โหย เออ ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว เอา เอา ผิด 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 กดผิด กดผิด กด บี <laughs> อื้อหือ คิดว่าจะแน่ คิดว่าแน่เหรอครับ เราออกมาที่เดิมได้ปะ แต่ตรงนู้นเราไปไม่ได้ครับ อืม เพราะมันบังคับไม่ให้ไป <laughs> เขาบังคับไม่ให้ไป เราต้องมาตรงนี้ ที่ที่เขาให้ไปก็คือตรงนี้ เฮ้ เอ๋ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <coughs> เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งช่วงนี้หลงหลงลืมลืมๆนะผมอะ จริงจริง เรื่องจริงไม่ติงนางครับช่วงนี้หลงลืมไม่ใช่อะไรนะคือบางทีอะ ผมก็ลืมไงว่าเฮ้ยผมกดอัดคลิปหรือยังอะไรเงี้ย เออดีนะที่มันอัดอยู่ดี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  เดี๋ยวสักครู่นะครับรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่เออ อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะวันนี้ ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ได้ไม่นานแบบนั้นนะ <laughs> หมายถึงว่าเออเดี๋ยวอาจจะเล่นไปสักหน่อยเดี๋ยวก็อาจจะแบบขอตัวไปนอนอะไรเงี้ยเมื่อกี้โดนไงเมื่อกี้โดนนะ ไม่น่าเลย อยู่ไหนอะ โอ้ ใช่ตัวเดียวโอ้ย ใกล้เกินใกล้เกินใกล้เกิน ไปทางไหนต่อวะเนี่ยอยู่ไหนวะ โอเค อย่าหันมานะ อย่าหันมานะ เออ ขอ จุกเอ้ยขออันนี้หน่อย ขอสเตลอย่าอย่าเห็นดิ เอออย่าเห็นอย่าเห็น อุ้ยอื้อหือใกล้กูโคตร โคตรไกลโอ้โห <laughs> คุณนึกว่านาคอนด้าอยู่หน้าหน้ากู อย่าเห็นนะพี่ โอเคครับเข้าไปในเกี้ยว เข้าไปใน เกี้ยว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 มา อย่าสบตากันเลยนะคนดีอืม นี่ อืมเจาะตาไปหนึ่งข้าง เป็นไงล่ะพี่ เดี๋ยวเราต้องไปตรงไหนนะลืม เราต้องไปตรงนู้นใช่ปะ เราต้องไปตรงนู้นปะหาเอ้ยลืม ไปไหนต่อเนี่ย โอ้ยชัวโยโยโยเฮ้ย อย่า อย่า ไหนวะไอ้ห่าไอ้ลืม ลืมลืมจริง กำลังดีเลยเมื่อกี้โอ้ยดูดิ ชักดิ้นชักงอใหญ่เลยครับ <coughs> มันต้องไปทางนี้ป่ะ ไม่ใช่อ่ะต้องไปทางนั้นแน่เลยอ่ะผมก็ลืมแล้วนะเอาจริงโอ้โห ตากล้องก็สั่นเกินพี่เอฟเฟกต์อะไรจะเยอะขนาดนั้น เอฟเฟกต์กล้องเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไอเวน ใจเย็นสิครับโอ้ยเดี๋ยว อะไรของเขาวะ <laughs> มา มาใหม่ดิพี่ หืมโปรดอย่ามองตากันเลยไม่มีใจให้กันนี่เสียบซะ <laughs> รอบที่สองเออ กินยาก่อนกินยาก่อนเอาไปเออไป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 เราต้องไวครับเราต้องไวต้องไวเราต้องไว เฮ้ยโดดโดดโดดอย่าพึ่งโอ้ เฮ้ย ไปไง เฮ้ย เออ ไอ้ ไม่ มันนึกอยากจะโดดก็ไม่โดดให้อะไรวะ เอ้า ทำไมมันไม่เกาะให้เราโลกเล็กอะไร <laughs> จิ้มตามรอบที่สามนับสามสองหนึ่ง อ้าว อืม ไม่ร้องเพลงแล้ว เออร้องปุ๊บกูตายเลย ไอ้ห่า ไปดีกว่าครับ ไปดีกว่า รอก่อนรอก่อนอย่ามานะอีเวน เนี่ย เออมึงปีนขึ้นไปให้กูสิ มาไหมมันตามมาไหม ตามมาปะโอ้โหยังตามมายังตามมาเออ ไปดีกว่า ไม่อยากอยู่ละ ดูมัน เออเข้าไปแล้ว โอ้โห ไปซะไปไหนก็ไปเออ อย่ามายุ่งกับเรา เรามันก็แค่คนธรรมดาธรรมดาตัวเดียวตัวเดียว <laughs> เรียกเป็นตัวนะ เออมีของครับตรงนู้น <coughs> มีที่เดียวเหรอ ลูกกวาดอาโค อาโค อาโค อืมมีจุดเทลรูปมานะครับ <coughs> อินเกนสึ มา พักผ่อนก่อน พักผ่อนหย่อนตูดก่อนขึ้นไปข้างบนปะ มา อือหือเฮ้ย อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะแอบฟังก่อน
見ろ。
ดูนั่นสิ
大手門にのろしが上がっ
สัญญาณควันกำลังลอยขึ้นมาตรงประตูใหญ่ ท่านเกียวบุหรืออ่า
まさに鬼刑部。
นี่แหละหน่วยนักรบปีศาจ
あのお方がおれば、
หากมีท่านผู้นั้นอยู่
まだまだ安泰よ。
แคว้นอาชินะก็ยังสงบต่อไป จริงเหรอครับอืมมาเราจะสเตล คนไหนก่อนดีแต่เออมันมีพวกพลปืนปะเออเห็นอยู่คนหนึ่งครับ ไม่ <coughs> เป็นไรครับเราไม่กลัวอยู่แล้ว ขอแค่อย่าเห็นเราก็พอ <laughs> เออ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นจิตสัมผัสของเกนอิจิโร่นะฮะมาคุณพี่พลปืนครับ ขออนุญาตนะฮะ อืมมีคนกัดหลังเลยนะ มีคนกัดหลังเลยครับอืม อืม มันไม่ดีนะฮะไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะอย่ามาลอบกัดกันเข้าใจไหม เออไม่โดนเว้ย เห็นเปล่าเลือดเต็มตัวเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะอะไรมาทำไม มาทำไม อืมอืมอึส อึส เออมาไอคนนั้นไม่รู้เรื่องเหรอ โอ้ยอะไร เออเราจะดูถี่ถ้วนซะหน่อย ไม่เป็นไรฮะ มาเพื่อนพี่ตายหมดแล้วนะ อืมทำไมพี่ยังเดินเฉยอยู่ โอ้ย ใครจ้างมาวะถาม ถามดิ ฮะ ใครเขาจ้างมาทำงานแบบเนี้ย อืม ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลย ไปกันต่อ เดี๋ยวขอดูจิตสัมผัสก่อน <coughs>
ひとたびは退けた。
มีการล่าถอยแล้วครั้งหนึ่ง
ナイフの軍はあまりに強大だ。
ทว่ากองทัพของเสนาบดีฝ่ายในแข็งแกร่งเกินจนเกินไป
それゆえ我が血を
ด้วยเหตุนั้น
誘引の力を利用するというのですか。
คิดจะใช้พลังของสายเลือดมังกรเหรอ
いかに力を得ると
ต่อให้เป็นการทำเพื่อให้ได้พลังมาก็ตาม
痛みも恐れも忘れ
ข้าก็ไม่อยากทำให้วิถีชีวิตของมนุษย์ต้องบิดเบี้ยว
戦い続けるなど、私は
ต้องต่อสู้อย่าง
人の生き方を歪めたくはないのです。
อยู่ร่ำไป โดยหลงลืมทั้งความเจ็บปวดและความหวาดกลัว
この屍の山を見ろ。
ดูถูกเขา เออ ดูถูก ดูอะไรนะ
尋常の素手では芦名は守れんのだ。
私は
ข้าไม่อาจจะเข้มแข็งได้เท่าท่านเกนอิจิโร่
健一郎殿ほど強くはなれません。
ยังไม่รู้เลยว่าควรทำอย่างไรดี
何をなすべきか。今。
あれから随分
นับจากนั้นก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้ว
待ったとて無駄なことだ。
รอไปก็เปล่าประโยชน์ เอ๊ะ ดูเหมือนว่านี่จะนานมาหลายปีเลยใช่ไหมฮะ อ่า อย่างที่อาจารย์ที่อยู่ที่วัดเราบอกว่า เราหลับไปนานเลยนะ นานแค่ไหนไม่รู้อะ น่าจะนานแหละ นานแบบนานนานเลย เฮ้เฮ้ come on เออ มาสีน้ำตาลแดงตัวน้อยๆ เจ้าม้าที่น่าสงสารของข้า เจ้าพวกนั้นเอาประทัดไฟมาขู่ เออ ตายแล้ว ตายซะแล้ว มา จะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานนะครับ อืม ตามมาพี่ไป เฮ้ย มีประตูเข้าไปได้ไหม อุ้ย ยาลูกกลอน สวย เปิดไม่ได้จากฝั่งนี้ ไม่มี shortcut ให้เลย เราไม่มีประทัดเลยอ่ะ ใช่ไหม ไม่มีประทัดจริงๆอ่ะ เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดมันต้องอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ประทงประทัดน่ะ ใช่ไหม เอ๊ะ มีคนยืนอยู่ครับตรงนั้น ฮัลโหล เสื้อ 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 เออ โอ้ เออ เก่ง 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 เออ โอ๊ย บังอาจ เฮ้ย ไวจังตัวเล็ก อ้าว ฮะ บังอาจจังวะ เออ เศษกระดาษของสารสกัดโอสถ หน้าหนึ่งที่ถูกฉีกจากบันทึกเกี่ยวกับดอกหญ้าที่มีผลพิเศษ เมล็ดกังวาน งอกอยู่ที่หุบเขานรก สำหรับผู้ที่อยู่ในหุบนรก หุบเขาดังนั้น หึ หุบเขาดังนั้นคู่ควรกับการแต่งงาน เป็นเจ้าสาวของงูเผือก เป็นผู้เป็นนาย ขอ เอ้ย ของผู้เป็นนาย จะเป็นเจ้าสาวในท้องของงูเผือกที่หุบนรก อืม ไอ้งูเมื่อกี้อะนะ ใจคอจะไม่มีประทัดให้เลยใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สู้ได้อยู่ มีแต่ก้อนขี้เถ้า โอ้ย ข้าโอนิวะเกียวบุ มาซาทากะ เกียวบุผู้นี้ไม่ยอมให้เจ้าผ่านเข้าประตูเมืองได้หรอก หน่วยนักรบปีศาจเหรอเนี่ยฮะ อ๋อเอาแล้วไม่ฟันเราล่ะ อะไรของเขาฮะอะไรของเขาหืมหืมหืม หืมอะไรครับเออ อะไรครับพี่ ว่าไงพี่ ว่าไงพี่ เออว่าไงพี่ เก่งนักเหรอโอ๊ย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นนะ เออ โอโจ้ก็ผ่านมาแล้วแค่นี้สบายมาก อืมบล็อกได้หมดแหละ ว่าแต่ขอขอมาเหอะมาจัดมางามๆพี่ เออเอาเด้ เออเออ เออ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  วะอะอาวะอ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 ้าวนี่แน่ โอ้ sorry ผิดคาดผิดคาดผิดคาด อะไร อะไรครับอะไรครับ มาเอาใหม่ ฮึส ฮึสโอ้โอ้ แรงเหลือเกินนะคุณพี่ แรงมากเลยนะคุณพี่ มีก้อนขี้เถ้าไหม โอ้ฟัก ฮ่าฮ่าฮ่า ก็โคตรสะ หืม ไม่ โย มาเอาใหม่ ฮึสซุบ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 อู อู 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 มาเหลืออีกนิดเดียวฮะอุชะอุชะ อืม มาเอาใหม่ มาพี่ควงเดี๋ยวนี้จงควงอืม วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเออวิ่งก่อนเออรอจังหวะก่อนแหม ไม่ได้เลยจริงๆนะพี่เผลอนะพี่อะหืมเอ๊ะท่าคุ้นๆนะพี่ <laughs> บางท่าก็คุ้นๆนะครับหืมเฮ้ยมึงควงสักทีดิฮะ อืม อืม เออแพรรี่ได้หมดแหละ ขอแค่บอกก็พอ นี่นี่ หัวปีศาจยังไม่หลุดออกจากคอง่ายๆหรอก สรุปมึงเป็นหน่วยนักรบปีศาจหรือว่ามึงเป็นปีศาจกันแน่วะเอาดีๆดิ ฮะ อ้าวอยู่ไกลเกินไกลเกินอุ้ยโอ้โอ้โอ้ แม่ที่เผลอนี่ว่า เฮ้ยคุณพี่ที่เผลอนี่ว่าครับอืมครั้งเดียวยังไม่พองั้นเหรอ ต้องเอาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมอืม มาควงดิมึงควงดิ คุณพี่ควงหน่อยดิพี่ หิวน้ำแล้วนะผมคอแห้งแล้วนะครับ อืมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษโทษ เออเรามียาลูกกลอนไม่ใช่เหรอนี่ยาลูกกลอนนะครับ มากินก่อนเออ ใช้หมดซะใช้หมด ฮึซึบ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 มาวิ่งหนี เออโอ้ยอืมผิดคาดผิดคาดมาขอเทคเดียวได้เปล่า ขอเทคเดียวนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม แพรรี่ได้ใจมากเลยพี่ภาษา เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 พี่เอาจริงนะพี่ควรลงมาสู้กับผมด้านล่างนะเอาจริง เออ มันลำบากนะเนี่ย ลำบากพี่ไม่พอลำบากผมด้วยนะ นะ มาเอาเอาแล้วแต่จะบ้าคลั่งนะแล้วจะจะบ้าคลั่งนะพี่ควงดิควงดิ ควงก่อนดิเออเอ้ยไม่ใช่ควงแบบนี้ ไม่ใช่ควงแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ แบบหนึ่ง อ้าวควงหน่อยสิเฮ้ย ไม่มีมุกเล่นแล้วนะเออมีแต่เปลือกหอยนะตอนนี้ เร็วๆ ผมรอพี่ควงอยู่นะเร็วๆทุกคนรอดูคุณอยู่ เร็วๆสิควงเร็วๆเออนั่นแหละดีมากเลยอือ โอ้ไม่โดน โอ้โชอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโดดด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ อืมหมุนอีกแล้ว โอ้สายฮ่าฮ่าโอ้ย แม่อยู่ติดเกินเมื่อกี้ติดเกินไม่เป็นไร Come on <laughs> เออติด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  ควงหน่อยดิพี่ทุกคนรอดูคุณอยู่ ทุกคนรอดูคุณอยู่นะเร็ว เฮ้ยไกลเกินไกลเกิน โธ่ไอจะบทจะควงก็ควงไกลไกล ฮะ อืมอ่ะเอาเอาให้สุดเอาให้สุดแล้วมาหยุดที่นอน แล้วมาหยุดอยู่ที่นอนนะครับ มาสวยงามครับอืม อืมมาหลบก่อนหลบก่อน รอให้เกจการต้านทานเขาเอ่อหลอดเหนื่อยค่าเหนื่อยเขาลดเขาเพิ่ม ไอ้เหี้ยดไอ้เหี้ยดไอ้เหี้ยดเอ้ย มึงเล่นทีเผลอปะเนี่ยฮะ เห็นว่าไม่มีประทัดก็เอาเปรียบกันเหลือเกิน คิดว่าอยู่บนม้ามันจะแน่สักแค่ไหนกัน ฮะไอ้เวน อย่า มา โอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร ประตูใหญ่ คือประตูอะไรวะ โอ้นี่เกียวบุมาสกัดเผยเผยเผยชอเชียวโหย อะไรล่ะ หืมเดี๋ยวก็ตายก่อนเวลาอันควรหรอกไอ้หนู ใครกันแน่ฮะมาขอวิ่งไล่หน่อยครับ อะไปโชว์ฮิวฮิวไปช่วยโอ๊ย อะไรฮะ อะไร บ่นงึมงำงึมงำอยู่คนเดียวฮะ ฮะคนเก่งเขาไม่พูดกันหรอกครับ คนที่เขาเก่งๆอ่ะเขาไม่พูดกันหรอก โอ้ ขอโทษขอโทษที่สบประมาทขอโทษ ขอโทษที่สบประมาทมาเอาใหม่ แม่ อืม อะไรล่ะเนี่ยฮะ อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ เออ เออเออ โอ้ อืม <laughs> หลอดพี่ใกล้จะเต็มแล้วนะครับอืม อืม ให้เพลลี่บ่อยๆนะครับขอเพลลี่บ่อยๆนะครับ นี่นะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเออ เออเออช่วยเอาดิ อืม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 เหนื่อยเหนื่อยสิฮะ ฮะเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยทำไม ไอเวนมาอืมอืมอืมเออ นี่ไงครับผมเออ ฟันฟัน เออ เรามีแบบว่า ดูถี่ถ้วนปะ มีไหม ถ้ามีขอจัดมาหนักๆหน่อยดิพี่ อืม เออ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า ตีทีละสองสามทีก็พอแล้วคุณพี่อะฮะ ทำอะไรครับฮะ ทำอะไร ทำอะไรฮะยืนนิ่งทำไมควงอีกแล้ว ควงให้ไม่ได้อะไรขึ้นมาถามก่อน ฮะมาอืมอืมอืม อือ อืออือ อือ ไม่โดนเออโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่แปลว่าไม่โดนมา อืมระยะได้ อ้า เออ มาขอเติมหน่อยครับอืมอืมอืมเอาดิเอาสิครับเออกูแพรรี่ติดหมดอ่ะ ไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอืมไม่ซื้อไม่เอาโอเคไม่อยากได้ไม่อยากได้เว้ยอืมใส่ยั้ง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 ไอเวนมานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ มาขอเป็นขวานแล้วกัน เฮ้ยไม่ต้องขวานหรอกน่าจะได้แล้วล่ะ เออไงสองเทคครับผม ปิดชีพเลย ขออภัยด้วย อืมเออ เกนิจิโร่ ข้าขอโทษ อืม เราได้ความจำเออเป็นอะไรกับจอจานวะความจำสงคราม โอนิกิบุความทรงจำสงครามกับหลากหลายยอดฝีมือโอเค เฮ้ย ได้หลอดกลไกอะ ท่อโลหะที่มีกลไกมอบให้ช่างสลักพระพุทธรูปเพื่อสร้างอุปกรณ์เสริมสำหรับแขนกล ท่อโลหะที่ถูกออกแบบมาให้ประกอบเข้ากับกระดูกในแขนกลได้พอดีสอดคล้องกับท่อผ่านกระดูก อืม ให้เขี้ยวเล็บของนินจาแหลมคมกว่าเดิม โอเค อันนี้สร้างส่วนเสริมครับอือฮึ มาอุ้ยสองเทค สบายมากแต่ก็สนุกนะครับสู้กับเกียวบุคือสนุกมากเออตอนเจอแรกๆคือหัวร้อนโคตรเลยแต่ก็ไม่เท่าโอโจโอโจหัวร้อนกว่าอีก ตอนเล่นแรกๆนี่คือแบบ แทบจะปาจอยอะแต่ก็ไม่ปาครับทุบโต๊ะอย่างเดียว อ่าเดี๋ยวขอเดี๋ยวผมจะหยุดพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้มาเล่นกันต่อใน part ต่อไปนะครับ เอ่อขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยบ๊ายบายฝันดีครับ